สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับในแนวข้อสอบนะครับซึ่งเป็นลักษณะของแบบถามตอบนะครับพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 ในคลิปนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มในข้อแรกกันเลยนะครับ คำถามที่ 1 เจ้าของอาคาร ซึ่งตั้งอยู่ในระยะไม่เกิน 20 เมตรนะครับระยะไม่เกิน 20 เมตรจากขอบทางเดินรถ ที่มีผิวจราจรกว้างไม่ต่ำกว่า 8 เมตร และ ที่ผู้สัญจรไปมาเนี่ยก็อาจจะมองเห็นอาคารหรือบริเวณอาคาร ได้จากถนนนั้น นะครับ ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของอาคารแบบนี้นะครับ มีหน้าที่อย่างไร คำตอบนะครับมาตรา 41 บัญญัติว่า เจ้าของอาคารซึ่งตั้งอยู่ในระยะไม่เกิน 20 เมตรจากขอบทางเดินรถนะครับที่มีผิวจราจรกว้างไม่ต่ำกว่า 8 เมตร และที่ผู้ที่เข้าสัญจรไปมาเนี่ยก็อาจจะมองเห็นอาคารบริเวณอาคารของเราได้เนี่ยนะครับ จะต้องดูแลรักษาอาคารนั้นมิให้สกปรกรกรุงรังนะครับนี่คือหน้าที่ของเจ้าของอาคารนี้นะครับ คำถามที่ 2 ในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้เป็นอำนาจของผู้ใด ที่จะให้คำแนะนำผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาแก้ไขข้อบกพร่องในการดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่บัญญัติเอาไว้ในพระราชบัญญัตินี้ คำตอบ มาตรา 42 ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ให้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาแก้ไขข้อบกพร่อง ในการดูแลรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่บัญญัติเอาไว้ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ คำถามที่ 3 ในเขตเทศบาลเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนตำบลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น เป็นหน้าที่ของผู้ใด นะครับเป็นหน้าที่ของผู้ใดที่จะให้คำแนะนำเพื่อพิจารณาแก้ไขข้อบกพร่อง ในการดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่บัญญัติเอาไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ผู้ใดมีหน้าที่ให้คำแนะนำ สำหรับในเขตเทศบาลเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนตำบลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับ คำตอบอยู่ในมาตรา 42 วรรค 2 บัญญัติว่าในเขตเทศบาลเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนตำบล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นเนี่ยให้เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด และของปลัดกระทรวงมหาดไทย สำหรับในเขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เพราะนั้นนะครับ ถ้าเป็นในเทศบาลเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนตำบล ก็ให้เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสำหรับในเขตองค์การบริหารส่วน จังหวัดเนี่ยก็ให้เป็น ของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ คำถามที่ 4 ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ได้ ให้ดำเนินการอย่างไร คำตอบมาตรา 46 ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้จับกลุ่มผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งให้ผู้กระทำความผิดจัดการลบล้างกวาดเก็บ ตกแต่งปรับปรุงสิ่งที่เป็นความผิดมิให้ปรากฏอีกต่อไปภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าผู้กระทำความผิดยินยอมปฏิบัติตามก็ให้คดีเนี่ยเป็นอันเลิกกันไปนะครับ แต่ถ้าผู้กระทำความผิดไม่ปฏิบัติตามพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะจัดทำนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่จัดทำเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นจัดทำให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ให้ผู้กระทำความผิดชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเข้าทำความสะอาด หรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่ได้ใช้จ่ายไปจริงให้แก่เจ้าพนักงานท้องถิ่น แต่การชดใช้ค่าใช้จ่ายจะไม่ลบล้างการกระทำความผิดหรือระงับการดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิดนะครับเพราะนั้น เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอำนาจในการที่จะสั่งให้ผู้กระทำความผิดดำเนินการแก้ไขนั่นเองนะครับ ถ้าไม่แก้ไขเจ้าหน้าที่ก็สามารถดำเนินการเองได้แต่จะไม่ลบล้างความผิดนั้นนะครับถ้าเขาดำเนินการเองเนี่ยความผิดนั้นก็เป็นอันเลิกกันไปนะครับ คำถามที่ 5 บรรดาความผิดตามพระราชบัญญัตินี้นะให้บุคคลใดมีอำนาจเปรียบเทียบปรับได้ คำตอบมาตรา 48 บรรดาความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น หรือผู้ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นแต่งตั้ง และพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจเปรียบเทียบ ได้ นะครับ เมื่อผู้ต้องหาชำระค่าปรับ ตามที่เปรียบเทียบภายใน 15 วัน นะครับภายใน 15 วันให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น นะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นแต่งตั้งและพนักงานสอบสวนมีอำนาจเปรียบเทียบปรับได้นะครับ แล้วก็ให้เปรียบเทียบปรับภายใน 15 วัน ก็ให้ถือว่าคดีเนี่ยเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ถ้าผู้ต้องหาไม่ยินยอมตามที่เปรียบเทียบ หรือเมื่อ ยินยอมแล้วไม่ชำระค่าปรับในเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็ให้ดำเนินการ ดำเนินคดีเพื่อฟ้องร้องต่อไปนะครับ สำหรับค่าปรับที่ได้จากการเปรียบเทียบตามวรรคหนึ่งเนี่ยก็ให้แบ่งแก่ผู้แจ้งตามมาตรา 51 กึ่งหนึ่ง และพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานจราจร หรือตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการจราจร ผู้จับกุมอีกกึ่งหนึ่งนะครับ ต่อมาคำถามที่ 6 ในกรณีที่มีการกระทำความผิดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า มีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับมีการกระทำความผิดหรือเหตุอันควรสงสัยก็ตามเนี่ยเจ้าพนักงานท้องถิ่น และพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจอย่างไร มาตรา 50 ในกรณีที่มีการกระทำความผิดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า มีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นและพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจจับกุมผู้กระทำความผิดได้นะครับ หรือผู้ที่ต้องสงสัยว่ากระทำความผิดนั้น พร้อมด้วยยานพาหนะเครื่องมือและสิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายได้นะครับ คำถามที่ 7 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 9 นะครับคืออะไรก็คือมาตราที่9เนี่ยบัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดอาบน้ำหรือซักล้างสิ่งใดๆบนถนน หรือในสถานสาธารณะซึ่งมิได้จัดไว้เพื่อการนั้น หรือในบริเวณทางน้ำที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นได้ประกาศห้ามเอาไว้ ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษอย่างไร มาตรา 52 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 9 หรือไม่ปฏิบัติตามประกาศเจ้าพนักงานท้องถิ่น ที่ได้ประกาศตามมาตรา 47 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 500 บาทนะครับ ต่อมาคำถามที่ 8 นะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตราที่ 6 มีโทษอย่างไร มาตราที่ 6 ก็คือเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคาร หรือบริเวณของอาคารที่อยู่ติดกับทางเท้าเนี่ยมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดของทางเท้าที่ติดกับอาคารหรือบริเวณของอาคารนั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดที่ขายอาหาร หรือสินค้าประจำทุกวันหรือเฉพาะคราวให้เจ้าของตลาดมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดทางเท้าที่อยู่ติดกับตลาดและให้ผู้ครอบครองส่วนหนึ่งส่วนใดของตลาดมีหน้าที่รักษาความสะอาดบริเวณตลาดที่ตนครอบครองด้วยนะครับ ในมาตรา 53 บัญญัติว่าผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตราที่ 6 ตามที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ คำถามที่ 9 ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 13 วรรค 1นะครับมาตรา 13 วรรค 1 ก็คือเจ้าของรถซึ่งใช้บรรทุกสัตว์ กรวด หิน ดินเลนทราย สิ่งปฏิกูลมูลฝอยหรือสิ่งอื่นใด ต้องจัดให้รถนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ป้องกันมิให้มูลสัตว์ หรือสิ่งดังกล่าวตกหล่นรั่วไหล ปลิว ฟุ้ง กระจายลงบนถนนในระหว่างที่ใช้รถนั้น รวมทั้งต้องป้องกันมิให้น้ำมันจากรถรั่วไหลลงบนถนนนะครับ เพราะนั้นนะครับใครฝ่าฝืนมาตรา 50มาตรา 57เนี่ยผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา 13เนี่ย ในวรรคหนึ่งต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ต่อมาคำถามที่ 10 ผู้ใดดำเนินกิจการเกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย โดยมิได้รับอนุญาตตามมาตรา 34/2 มีโทษอย่างไร มาตรา 34/2 เนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดประสงค์จะดำเนินกิจการรับทำการเก็บ ขนกำจัด หรือหาประโยชน์จากการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย โดยทำเป็นธุรกิจ หรือโดยได้รับประโยชน์ตอบแทน ด้วยการคิดค่าบริการเนี่ยจะต้องได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ มาตรา 58/1 บัญญัติว่าผู้ใดดำเนินกิจการเกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยโดยไม่ได้รับใบอนุญาต ตามมาตรา 34/2 เนี่ย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ